ขยับไปทางเหนือทางจังหวัดตากกันหน่อยนะฮะชายแดนไทยกับเมียนมานะครับล่าสุดเนี่ยมีหญิงไทยสี่คนที่ถูกหลอกไปทำงานอยู่ในถิ่นของสแกมเมอร์นะครับได้รับความช่วยเหลือแล้วเขาบอกว่าเขาถูกจับเรียกค่าไถ่ตกหัวละ
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ
หนูอยู่อยู่ชั้นสามกัน แล้วก็ห้องก็จะเป็นห้องประมาณนี้ แล้วก็ข้างนอกจะเป็นระเบียง แล้วก็เป็นตะแกรงเหมือนลูกกรงแล้วก็มาครั้งแรกคิดว่าเขาเอาออกมาเพื่อให้เราปลอดภัยหรืออะไร เพราะพวกหนูทำงานขับ เพราะว่าในท่ามันมีคนจีนหรือคนดำแล้วก็มีคนดำมีคนดำเสียชีวิตเขาแจ้งมาอย่างนี้ ถึงมีการลงมาอย่างนี้ พวกหนูคิดว่าเขาเอามาแยกคนหรืออะไรเพื่อส่งกลับบ้าน แต่พอมาถึงเขาไม่ได้ส่งกลับบ้าน เขาบอกว่าถ้าใครจะออกก็ต้องเสียคนละแสนเจ็ดต่อคน
โอ้โฮ
นี่ครับต้องเสียเงินแสนเจ็ดถ้าอยากจะออกจากที่นี่
เยอะมาก
หญิงไทยสี่คนครับให้เบาะแสว่าไปทำงานในไนท์คลับที่เมืองชเวโก๊กโก่ของเมียนมานะครับซึ่งจุดนี้ก็จะมีอาคารคาสิโนฐานสแกมเมอร์นะครับมีเหยื่อต่างชาติถูกหลอกมาที่นี่นับพันคนก่อนหน้านี้เมื่อห้ากุมภาพันธ์มีปฏิบัติการทลายฐานสแกมเมอร์ไปทำให้พวกเธอถูกพาตัวไปอยู่ที่อาคารพิกัดใกล้กับท่าข้าม ยี่สิบสาม พร้อมกับข้อตกลงแลกเปลี่ยนว่าถ้าอยากกลับไทยครับจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทถึง สามแสน บาทต่อคนแล้วก็อยู่แบบนั้นมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์เสี่ยงมากนะครับต่อการจะพาตัวไปขายที่อื่นนะครับก็เลยประสานขอความช่วยเหลือผ่านทางเครือข่ายภาคประชาสังคมเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ว่าตอนนี้เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านวังแก้วที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและล่าสุดได้รับการยืนยันว่ามีคนไปให้ความช่วยเหลือพวกเธอแล้วพาตัวกลับมาฝั่งไทยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้มาดูชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันบ้าง ก็มีการจับคนไทยและชาวต่างชาติรวม ยี่สิบแปด คนค่ะ เริ่มจากล็อตแรกกลางดึกวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ทางฐานชุดเฉพาะกิจคลองหาด กองกำลังบุรพาสกัดจับชาวจีนได้ สิบหก คนพร้อมของกลาง โทรศัพท์มือถือ สองร้อยหกสิบหก เครื่อง กลุ่มนี้ชัดเจนค่ะว่าเป็นแอดมินเพจ แล้วก็คนที่ทำงานให้กับแก๊งสแกมเมอร์ในปอยเปตที่กำลังถูกจับบังคับให้ไปทำงานที่อื่น ก็เลยอยากจะหนีกลับจีนนั่นเอง
ครับจากนั้นข้ามมาช่วงตีสองครึ่งของวันนี้นะครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศส่วนที่กำลังกับทหารพรานไปจับกุมคนที่ลักลอบเข้าไทยได้อีกสิบสองคนเป็นคนไทยแปดคนคนจีนและไต้หวันสี่คนพร้อมกับของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือหกสิบสามเครื่องนะครับส่วนคนนำทางวิ่งหลบหนีไปได้ทั้งหมดพบว่าเดินทางมาจากเมืองปอยเปตยอมรับว่าถูกชักชวนไปทำงานเว็บพนันเจอปัญหาเดียวกันก็เลยต้องย้ายฐานไปที่อื่นตัดสินใจหลบหนีข้ามมาฝั่งไทยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ